สู่ลูกเต้าฟัง เจ้าสิว่าจังได
ข่อยก็คิดอยู่คือกันข่อยลืมเว้าว่าหั่น
เอาเจ้าเป็นบ้าสันตี สิไปเว้าความจริงให้มันฟังจังไหนมันไงเป็นสาวแล้วมันก็สิคิดได้แล้ว
พี่น้องครับพรุ่งนี้แล้วนะครับผมกับไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 9ขึ้นฮอดคนคอยฟังลำ
ไปผูกคอตาย
มาเอิ้นพี่น้องเข้ากลุ่มครับ มาเชิญพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับ149 บาทครับได้ชม 2 วันอย่างเต็มอิ่มนะครับ
บ่เป็นหยังดอก
เบิ่ง2มือชม 2 วันอย่างเต็มอิ่ม 26 แล้วก็ 27 พฤศจิกายนนะครับ
ใจดีแล้ว
EP 9ขึ้นฮอดคนคอยฟังลำใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องเฮา ผู้เคยสนับสนุนกันมานะครับเดี๋ยวผม ใครจะเข้ากลุ่มนะครับก็ โอนเงินตามเลขที่บัญชีที่บอยปักหมุดไว้นะครับแล้วก็ส่งสลิปมาที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยได้เลย ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกๆท่านครับช่วย กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับไลค์นี้นะครับมาเอิญพี่น้องทุกคนเข้ากลุ่มครับเราไปอยู่ในกลุ่มกันนะครับ
ตั้งเป็นสาว
มืออื่นแล้วได้ครับพี่น้องมืออื่นแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในกลุ่ม
สาวของเฮา
1,000 คนแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 1,000 คนแล้วครับผม ผู้ใดเข้ามาตอนนี้โอนตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมดึงตอนนี้เลยนะครับผม
เป็นหยังบ่ซื่นบ่บานเลยจ้ะแม่ แม่มีเรื่องในใจอีหยังกันจ้ะแม่
สบายดีครับสบายดีครับผม
เจ้าบอกลูกซะ
สร้อยสุดาลูก แม่น่ะมีความจริงที่บอกให้เจ้าฟัง
ความจริงอีหยังล่ะจ้ะแม่
ความจริงก็คือ
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ ตอนเย็นดูระเบียบพรุ่งนี้ดูพี่บอยขอบคุณมากครับตอนเย็นนี้ดูระเบียบพรุ่งนี้ดูใจเกินร้อยนะครับ
แม่จ๋า นี่แม่บอกอีหยังออกมานี่แม่ ถ้าสวยสุดาบ่เป็นลูกของพ่อกับแม่ แล้วสวยสุดาจะเป็นลูกของใครกันล่ะจ๊ะพ่อ
สวยสุดาลูก ฟังพ่อกับแม่ให้ดีลูก
พี่ธินกรมาแล้วครับ
ถือเขาลองแพ้มา พ่อกับแม่ได้เก็บเจ้ามาเลี้ยงลูก อันนี้คือความจริง แต่พ่อกับแม่ แต่ฮักสวยสุดา
สิไปเบิ่งบ่น้องมืออื่นบุ้ยเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ
แม่
มาเบิ่งคือเก่าครับผม
พ่อกับแม่
หนาวไปเนาะทั้งโน้นสแบงเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ
พ่อจ๋า แม่จ๋า ถึงสวยสุดาบ่เป็นสายเลือดที่แท้จริงของพ่อ
สบายดีครับทั้งพี่น้องฟังสายซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ149 บาทครับ
สวยสุดาก็คงสิบ่มีชีวิตมาจนหอดมือนี้ สวยสุดาสิกตัญญูตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ เสมือนเป็นสายเลือดที่แท้จริงจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
ดีแล้วลูก พ่อกับแม่ได้ยินออกจากปากเจ้าแบบนี้ พ่อกับแม่ก็ภูมิใจลูก ที่มีลูกดีๆคือเจ้า
เศร้าเศร้าเศร้า สิมาโศกมาเศร้าอหย่างนี้นี่
แม่
มื้อนี้ข่อยรู้สึกว่า มีอาการแบบว่า
แบบไหน
ฮ้อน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  ต้องบน เออนั่นล่ะ แต่กูอยากบน กูอยากเล่นน้ำมุกคอยว่าที่ไปเล่นน้ำสะดอกพ่อ
ดี เห็นว่าเท่าเขาบอกความจริงแล้วลูกเขาก็รับได้บ่มีปัญหา แจ็คเอ้ย
เออ
เรื่องประเด็นนั้นพ่อบ่มีปัญหาเลยลูก
เออเออ
เท่า บอกกับลูกบ่กันนะ
แต่ว่า
กูคอยไปฉลองซะ
แก
ได้ยัง
แม่ฝันบ่ดีมื้อคืนนี้ย่านมีเวรดอกมาพา
เอ้า
ฝันว่าเขานั่น มาไล่จับลูกน้อยไปเจอตั้งแต่คืนนี้เด้อเฒ่าลูกข่อยว่าอย่าให้ลูกน่ะไปเล่นน้ำเถาะข่อยเป็นห่วง
เฒ่า เจ้าอย่าคิดอย่างหลาย เจ้าเฒ่าแล้ว นอนหลายฝันหลายซื่อๆภาษาความฝันเจ้าจะไปเสื้ออย่าง
แม่ แม่นอีหลีแม่
ถามอีแจ๊ค
มาเปิดวงเด้อครับ
มันแม่นั่นความอีพอแล้วเว้าอีหลี เจ้ามันเฒ่าแล้วกินหลายนอนหลายฝันหลายซีหลายตายค่อยแหลม
มาเปิดวงวันที่ 3 ครับผม 3 ธันวาคมนะครับแต่ก่อนสิเปิด
ผู้ใดผู้ใดแหลม
เจ้านั่นล่ะ
วง มาซอย
เมื่อบักเอิญผัวมึงเถอะ
บ่
EP เก่ากันเด้อครับผม
แกจะไปหาเสียความฝัน มันเสียบ่ได้
แม่น
แต่คอยนี่นอนนะผัวแท้ๆยังฝันว่าได้สี่หมาแม่แม่
แม่นโอ้บ่แม่น
แม่จ๋า ให้สวยสุดากับเอื้อยไปซาเนาะ ท่าน้ำนั่นก็อยู่แค่หน้าบ้านของเฮานี่เอง
เออ
คงสิบ่มีอันตรายหยังดอกจ้ะแม่
เอาคันจังซั่นก็พากันไปลูก
สวยสุดาลูก
จ้ะพ่อ
พ่อกับแม่บ่ได้ห้ามดอกลูก แต่ดูแลเจ้าของให้ดีนะ แจ็คเอ้ย เหลิม
ครับ
ดูแลสวยสุดาลูกสาวของเขาให้ดีนะ
ตรงกับแสงทองฟินแลนด์อ๋อครับผมซื้อเบิ้งย้อนหลังก็ได้ครับ
จะดูแล บ่มีปัญหาเลยพ่อ ดีมาก ไปเผาห้อง
ซื้อไว้ซื้อไว้เอาไว้ถ้าเบิ้งย้อนหลัง
สีไว้สดตื่นฝูบ่โหดหูดอกคือหลัง ยามเมื่อมีบุตรตาเกิดมามีไว้ แม่สีไว้ใจปืนดีใจสมซื่น พ่อป่านนี้หมื่นล้านมาเข้าใส่กระเป๋า คงเป็นเทพตอนเช้าสมเทพเนรมิต สุดมโนในจิตกระเตือนสมมาสมแน่
พี่น้องเอ้ยบัดนี้17 ปีผ่านกล่าวมาที่สุภละงานไทยอ่างลือไทยหลายหล่น ขีดน้ำตนผัวแก้วเทิงที่ด่าหน่อยจากอยู่ใส สุภละชาปลายตอนที่สองบอกหน้าที่ให้คุณเหล็กนิลวันรับบทบาททำการแสดงครับ
เบิ้งได้ได้ไอไปขายบัตรก่อน
บัดนี้จากเอาย้อนบันก่อนผู้มีกรรม
โทรศัพท์อายบ่นี่
น่าเป็นนั่งเสียใจหากคุณ
เริ่มเอาน้ำกับเก็บน้ำมา
เอาไว้ เป็นเครื่องบุญ เสียทั้งเมืองเสียทั้งบ้านเสียผู้บานพระองค์ เสียทั้งตัวใน เทศกีลูกหน่อยได้น้อยดาวไม่หายไป
ขายบัตรก่อน
ถ้าลูกยังคงได้เติบใหญ่
พี่น้องเดี๋ยวผมตั้งกล้องไลฟ์ใหม่ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะครับขายบัตรขายบัตร